ต้องมีความกรอบ
อันนี้คือผงฟู
ว้าว นิ่ม
น้ำตาลทราย ไข่ไก่ แล้วก็แคนดี้
ช่วยกันดูก่อนนะ เออ
ใส่น้ำตาล
ไม่ตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอก
ไม่
ว่าไงพี่จาดี ไม่ต้องตื่นเต้นหรอก ดู
เพิ่งดูเมื่อกี้เองยังไม่
ดูจาดีทั้งวันทั้งคืนเป็นพี่จาดี
คอปเตอร์ดูอย่าให้หก
อ่า
กู
ห้าสิบกรัมนะช่วยกันดูซันเห็นไหมลูก
ซันไปอยู่ข้างๆพี่
ใช่เหรอ
ช่วยกันดูสิครับร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยอยู่ไหน
ดูไป อ่ะหนูตวงนม นมเท่าไหร่คะ
หนึ่งโออานมสดใช้เท่าไหร่สาวๆนมสดใช้เท่าไหร่คะ
ใช่มันจะได้ใส่ปาก ฮะ สองอ่านว่าสดเป็นเนยสดก็เลยงง
อ้าวเอาสอง
จะได้แล้ว
ผงฟูใช้เท่าไหร่
ดอกไม้เวลาที่อบเสร็จแล้ว
เดี๋ยวสาวช่วยครูดู
ล้างมือแล้วไม่ใช่เหรอ
เงือกเลยค่ะไม่ใช่
เอา
แค่แบบ
ขา
เหมือนดินน้ำมัน
เอามือไปถูกับ แล้วยังไงอะไรคะเนี่ย
ไม่ใช่สเปรย์ น่าจะใช้สเปรย์
แต่ว่ามันมีตัวสีสีเอาสีเหลืองเอาใส่สีเหลือง
อ๋อเดี๋ยวค่อยๆ
ถึงไหนอ่ะ
ไม่ต้องรีบ เดี๋ยว
แบ่งกันด้วยนะ
วนให้แมทแล้วก็คอปเตอร์
ต่อไปก็ มันเป็น
เรา
ใช่
สาวแม่สาวชาวบ้านของที่
โอ้ยเดี๋ยวร้อนทิ้งเถอะ
มันต้องบี้เลยนะ
ตามหน่อยแมทตามหน่อยลูก
เอาน้ำมาเททำไมอ่ะ
มันยากไหมกว่าจะได้กินเนี่ยคุกกี้
เออเดี๋ยวเค็ม
มันมันจะได้เค็มๆไง
เออใจเย็น
เรื่อยๆเลย อ่า
อันที่
ให้ผู้ชายมั่ง
เอาสายมา
อาแม่ตักลูกให้ไวให้ไว
ๆเอาแมทก่อนแล้วเดี๋ยวคอปเตอร์ มายืนงี้มา
หนึ่งช้อนชาเลยเหรอ
ระวังหก
ให้เร็วลูกระวังหก
ตักเรื่อยๆเลยลูก ตักมาเรื่อยๆเลย เรื่อยๆเลย
จี้
เทให้ตรงโถนะไม่ใช่เทออกมานอกโถ
ได้ เทเลย เทเลย
โดนนิ้วไม่รู้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณครูลดอาศัยได้ยัง
ใส่เลยอาตีหมุนไปทางเดียวอย่าย้อนไปย้อนมา
มันแล้วเย้
หมุนไปทางเดียวอย่าย้อนอ่าพอ
มือเหมือนจะหักแล้ว เฮ้ยหยดเดียวเอง
กลมๆแบบรอบให้ทำแบนๆแบบนี้
ไม่
แล้วก็เอาไม้เสียบ อย่าให้ทะลุ
ไม่ต้อง
มันแบน
นะ
ยกแบนมากนะ
เลยอ่ะมันแบน
ไม่ต้องแบนมากหรอกเออ อย่าเอออย่าวางชิดขอบมากเสียงดัง
ไม่ทำเหมือนคุกกี้คุกกี้รัน
เอาไม้เสียบ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตกแต่งอ้าวไม้เสียบ ได้หรอก
ยังไงก็รสชาติเหมือนกัน
ก็ไม่รู้อ่ะหยิบได้ไหนก็เอานั้น
มันอาจจะ
ตัวเอิญเอาไว้ตรงกลางนะ
อ่าไปเออไว้ตรงกลาง
ไว้ชั้นตะแกรงอ่ะ
หลุดอีกแล้ว
จานแกล้งหรือเปล่าครั้งก่อนเนี่ยก็ดึงออกนะจาน
เออแกล้งพี่